ลำดับเลขคณิต
ลำดับ หมายถึงฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกที่เรียงจากน้อยไปมาก โดยเริ่มตั้งแต่ 1 ซึ่งลำดับนั้นเป็นจำนวนหรือพจน์ที่เรียงกันภายใต้กฎเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นลำดับทั่วๆไป โดยสามารถแบ่งออกเป็นสองชนิด ได้แก่ ลำดับจำกัด คือ ลำดับซึ่งมีพจน์จำนวนจำกัด ลำดับอนันต์ คือ ลำดับซึ่งที่มีจำนวนพจน์ไม่จำกัด ลำดับคือกลุ่มของตัวเลขที่มีความสัมพันธ์กัน ซึ่งแบ่งออกเป็นสองรูปแบบใหญ่ๆ คือ ลำดับเลขคณิต และลำดับเรขาคณิต
ลำดับเลขคณิตคือลำดับที่มีค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างคงที่ โดยจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนี้เราเรียกว่าผลต่างร่วม แทนด้วยสัญลักษณ์ d โดยที่ d เท่ากับพจน์ขวาลบพจน์ซ้าย ตัวอย่าง 13579 มี d เท่ากับ 2 9630 มี d เท่ากับ -3 ลำดับเลขคณิตสูตรที่ใช้บ่อย พจน์ทั่วไป an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d โดยที่ an เท่ากับพจน์ลำดับที่ n a1 เท่ากับพจน์ลำดับที่ 1 n เท่ากับจำนวนพจน์ในลำดับนั้นทั้งหมด d เท่ากับผลต่างร่วม ลำดับเลขคณิตสูตรลัด ใช้แก้โจทย์ได้รวดเร็ว am เท่ากับ an บวก m ลบ n คูณ d การหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต
พจน์ที่ 1 เราจะกำหนด n เท่ากับ 1 โดยที่ an เท่ากับ a1 พจน์ที่ 2 n เท่ากับ 2 โดยที่ a2 เท่ากับ a1 บวก d พจน์ที่ 3 n เท่ากับ 3 โดยที่ a3 เท่ากับ a2 บวก d พจน์ที่ n กำหนด n เท่ากับ n โดยที่ an เท่ากับ a1 บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ d
วิธีการแก้โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับลำดับเลขคณิต
1 เราต้องรู้ว่าโจทย์กำหนดถามหาอะไร จากนั้นเขียนสิ่งที่โจทย์ต้องการ เช่น โจทย์ต้องการหาพจน์ที่ 5 เราจะเขียน a5 เท่ากับ a1 บวก 4d จากนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องการหาอะไรเพื่อให้สมการมันสมบูรณ์ และได้คำตอบที่ต้องการ 2. ดูว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์บางโจทย์อาจไม่ได้ให้มาแบบตรงๆ เช่น 1 3 5 7 จุดๆๆสิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาคือ d จะเห็นได้ว่าโจทย์ไม่ได้ให้ d มาตรงๆ แต่เราต้องสังเกตเองและหา 3. ใช้สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ในการหาสิ่งที่เราต้องการหาในข้อที่ 1
ตัวอย่างโจทย์ของลำดับเลขคณิต จงหาผลต่างร่วมหรือ d และหาพจน์ถัดไปหรือ an ของลำดับเลขคณิตต่อไปนี้ 2 4 6 8 วิธีทำคือหา r r หาได้จาก a 2ลบ a 1 a 2ของเราในที่นี้นะคะคือ 4 a 1คือ 2 4ลบ2เท่ากับ 2 พจน์ถัดไปก็คือเอา 8 บวก 2 เท่ากับ 10 นะคะ และหาพจน์ถัดไปได้จากสูตร an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1d an เท่ากับ a 1ของเรานะคะ ก็คือ 2 ก็จะได้เป็น an เท่ากับ 2 บวก n ลบ 1 d ของเราเมื่อกี้หาได้คือ 2 ก็นำมาแทนค่าก็จะได้เป็น an เท่ากับ 2 บวก 2n ลบ 2 an ก็จะเท่ากับ 2n ข้อนี้ก็จะตอบได้ว่าผลต่างร่วม d คือ 2 พจน์ถัดไปของเรานะคะคือ 10 หรือ an เท่ากับ 2n ค่ะ
ตัวอย่างโจทย์ ลำดับเลขคณิตชุดที่ 1 มี a 15เท่ากับ 62 และ a 20เท่ากับ 102 จงหาค่าของ a 42มีค่าเท่าใด วิธีทำ หา d เท่ากับ a 20ลบ a 15เท่ากับ 102ลบ62 5d เท่ากับ 40 d เท่ากับ 8 สูตร an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d a 42เท่ากับ a 20บวก 42ลบ20คูณ d เท่ากับ 102บวก 22คูณ d เท่ากับ 278 ตอบ a 42มีค่าเท่ากับ 278